อยู่ไหนกัน
อ๋อผมนึกว่าพี่ตก
แล้ว
อยู่หลังเขื่อนพี่
อยู่เบิ้งอยู่เบิ้ง
ผมนึกว่าพี่ตกผมไปแล้ว
ฮะอยู่หลังเขื่อน
ผมนึกว่าพี่
ใช่
ผมเลย
อยู่ใกล้ๆหิลิโพ
ใช่พี่
อืม
โอเค
อยู่ฝั่งฮิริโพอ่ะ
กำลังไป
อยู่ตรงพุ่มหญ้าอยู่ใกล้ๆเขื่อนนะพี่
ได้แล้ว เย
ผมเพิ่
้
งตายไปเมื่อกี้พี่บูมผมตายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่เจอผมไหม
เฮ้ยมีใครเดินมาไทเกอร์
ไม่รู้พี่
ไม่หายใจเหรอตาย
ใช่พี่ ถ้าคนตายไม่หายใจพี่คิดไปไง
เฮ้ยมันดม
อืม
มีคนดม
ผมลุกพี่ผมลุกเมื่อกี้ผมลุก
เดี๋ยวรอมันโตก่อน
อ่ะแล้วแบงค์พี่ออนล่ะ
ไม่รู้พี่
พี่ออสเมื่อกี้พี่ออสเข้ามาแล้วนี่
หาย
แล้วเพื่อนหายไปไหนอ่ะ เอาหายไปเลยเอายังอยู่ดีกว่านึกว่าหายไปเลย
พี่สวดมนต์อยู่ไทเกอร์ สวดมนต์ อันนี้
<laughs> ดีดี พี่ว่าใครอะ
ไม่รู้สิพี่ออสว่าใครอ่ะ
<laughs> พี่
ผมอยู่ตรงสันเขื่อน
พี่ออส
ไทเกอร์
ตันเขื่อนตรงไหนพี่
ฮะ
ตันเขื่อนตรงไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อยู่สันเขื่อนเลยสันเขื่อน ตรงเขื่อนเลย สันเขื่อนฝั่งซ้าย เฮ้ย
นู่นอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วนู่นพี่
ฮัลโหลอยู่นี่อย่าวิ่งผ่าน <laughs> อยู่นี่เอง
อ๋อ เฮ้ยทำไมตัวใหญ่ใครตัวใหญ่มา
ยันตัวใครอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยอันนี้พี่ออสแน่เลยเนี่ย ทำไมบาดเจ็บ
เลือดออกด้วย
ใครเนี่ย ติเชิญตี้ได้ไหม เขาคือใคร
ลบลบหน่อยลบหน่อยลบหน่อย
นี่ไง
นี่
นากาแมน
ผมก็เลยจะฟาดอะไรเมื่อกี้
รถคาโน่อยู่ทางนู้นนู่นนู่นนู่นไปทางนู้นน่ะ
ทำไม ทำไมพี่เขาสะบักสะบอม
มันมีแล้วพี่
มาอยู่แล้วนะ
ฮะ
มาอยู่แล้วตรงนั้นแล้วนะมาอยู่แล้วนะไปละ
ทำไมอะ
ทำไม
เพราะเสียงพี่มันดัง
พี่
เราควรตามไหม
พี่กลัว พี่ออสกลัวพี่
เฮ้ย
ใครเชื่อไอ้เกอร์อยู่ตรงนั้นต่อไป
อย่าเพิ่งหนีผม อย่าเพิ่งหนีผมกำลัง
พี่ออส
ก็
ไปเขื่อนใจเย็น
ผมก็อยู่ตั้งนานแล้วกับพี่เต้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
พี่ออส
ยังไม่เห็นมีอะไรเลย
รอแบงค์รอแบงค์ลืมแบงค์ว่าไงบูม
ที่ที่เรียกว่านรกนี่แหละเขาเรียกว่าบ้านพี่
ผมกำลังไป
พี่อย่าลืม concept พวกเรา
พี่อ้วน
โอ้บูมจะให้พี่เดี่ยวกับพวกยูท่าเป็นฝูงใช่ไหม
พี่หนีไปทำไมเนี่ย
โอ้พี่อ่อนแอว่ะ วันนี้ผมไม่เห็นบ่นอะไรเลย
โอเคพี่ พามาหลบตรงนี้กัน
โอเคเดี๋ยวกินผลไม้ รากไม้ดอกไม้แถวนี้
โอเคหลบตรงนี้ปลอดภัยสุดแล้ว
แต่เรากระโดดได้ขึ้นหินได้ สบายสบาย
ขึ้นได้ขึ้นได้ที่ไหนพี่ขึ้นได้อยู่ตึงหนึ่งอ่ะ
หินเล็กหินเล็ก ตอนนี้สมาชิกเรา4คนขาดอีก2
ไอ้ตรงนี้แอบได้อะ
อีก2คนนี้จะมาถึงตอนไหน
อยู่หลังก้อนหินพอดีเลย
เมย์ว่าเมย์หลง
หลงอีกแล้ว
อีก20อีก20 นาทีพี่
ได้แบงค์ได้
ที่ไหนที่เรียกว่าอันตราย
พี่จะรอ
ที่ไหนเขาเรียกว่าบ้าน
เขาเรียกว่าบ้าน
ไปอยู่บึงพี่ไปอยู่บึงเลยไปอยู่ข้างๆที่ผมอยู่เมื่อกี้
พี่ยอดไปนั่งกลาง center เลย
ผมอะ จอห์นแลมโบ้
อะไรพี่
ผมจอห์นแลมโบ้ <laughs> ไม่เอา
พี่ไปโดนอะไรมาทำไมพี่แผลเต็มตัวเลย
ก็เมย์ถึงแล้ว
พี่ไฟ กับขอนลอย
พี่อ่อนแออะ
พี่ไฟกับขอนลอยมา
ไม่วิ่งมาไกลเกิน
พี่แค่สั่งสอนคอนลอยเฉยพี่แค่ไปตบกระโหลกมันว่าเอออย่าเล่น อย่า KOS พี่บอกมันอย่างนี้พี่เลยเอาหางไปตบหัวมัน มันเถียงพี่ไงมันก็เลยงับเข้าที่หัวพี่หนึ่งที
ตัวนี้ฟาร์มกี่ชั่วโมงนะ3ไหม
ตบหน้าพี่
แป๊บเดียวเอง
ไม่พี่ไม่
สอง
เฮ้ยใครละ
ประมาณชั่วโมงเดียวพี่ประมาณชั่วโมง
เมย์ไปไหนอะ
น่าจะเร็ว
กว่าๆเอง
เมย์เดินไปไหนอะ
เร็วกว่าคาโน่
เร็วเร็วเร็วอยู่พี่
ข้างหลังข้างหลังหัน
แต่มันขึ้น
ประมาณชั่วโมงกว่า
หลังว่าเม
มาไวมาก
ฮัลโหลเมหันหลัง
อ่ะ
แบงค์มาเร็วๆดิ
กำลังไปครับ
ไว
มาม่าแบงค์
งั้นพี่บูมไปทำอะไรตรงนั้น
ๆเอวิ่งเอ
ยำยำ
ๆนี่พี่ไม่มีใครสนพี่เลย
อืมพี่ก็อยู่คนเดียวอย่างนี้แหละ
<laughs> เออ
ตามภาษาคนเหงา
เออ
พูดมาว่าต้องยำแต่นี่อยู่คนเดียว
คนที่เขาช่วยพี่ตลอดพี่จะไปนั่งกับเขาแล้วคนที่เขาห่วงใยพี่ตลอดเวลาพี่ไปละ
เฮ้ยถ้าเราโตนี่เราจะทำอะไรอะวันเนี้ย
แต่ไป
เดินเล่นเซ็นเตอร์
คนนี้เขาห่วงใยพี่ตลอดเวลา
<laughs> สวน สวนสนาม
อยู่ อยู่ไหนกันอ่ะผมอยู่
ส่วนใหญ่ตรงไหนพี่เดี๋ยวพี่ ถ้าโตมาเดี๋ยวเวลาพี่เข้าไปเดี๋ยวพี่ก็โดนพี่ดูฟาดตายพี่บอกเลย
ไม่พี่สองคนไม่ใช่ค้ากัน
อยู่ไหนกัน
อยู่บึ้ง
อยู่ อยู่
ไม่เคยพลาดพวกเราไม่เคยพลาด
บึ้งไหนวะ
อยู่เขื่อน
กัดกันเอง
เขื่อนเขื่อนอีกำแพงอ่ะ
ก็นี่อยู่ ก็นี่อยู่ตรงเขื่อนน่ะ
โหพี่ออส
โอ้ผมมารับเองนะผมมารับ
อ่ะแบงค์มาทางขวาแบงค์มาทางขวา
มันละ
เลือดพี่เหลือเท่าไหร่เนี่ย
หิวนำ
ประมาณตอ้นนี้เหลือประมาณ 70% มันบั๊กกระบูม
มากินน้ำกินน้ำกินน้ำ
ทำไมแผลมันดูเหมือนจะตายให้ได้ยังไงไม่รู้
มันไม่รีอ่ะ มันต้องกระโดดเหรอ
พี่ต้องหาทางแล้ว
อุ้ยโดนไอ้เคกัด
ฟาดไปออนอ่ะเนี่ยในพี่แบงค์ใช่ป่ะยืนดมอะไรอยู่ข้างบนอ่ะ
พี่โดนไอ้เคกัดอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ผมฆ่า
ต้องกระโดดผ่านเองนะ
โดนลากเหรอ
ผมฆ่านะพี่
อืม
แล้ววิธีรอดจากเคทำไงอะ
ถ้าไม่ใช่ ไม่ใช่โอเคไม่ใช่โอ้ผมจะฆ่า
พี่กด spacebar กด E spacebar หรือ E นะพี่กดสองอย่างเนี่ย
เนี่ยสติ
มันปล่อยออกจากปากเลย
อ๋อ
ผมฆ่าผมฆ่า
มันน่าจะแบบ
ไม่รับไม่รับ
ทำให้ stamina ไอเคมันลดไวมั้ง
ไม่รับ
เออจะเป็นไอเคซับนะ
ขนาดคาโน่ดิ้นมันยังลดไวเลยอันนี้เรา จะไม่ไวกว่าเหรอ แต่เราตัวเล็กกว่า
ไอเค
มีคน
คาโน่
ซับแบบ
มีคนสนใจจะมาเสี่ยงตายกับผมไหมนะ
ไปเถอะโชคดีบ๊ายบาย
ไปทำอะไรกันตรงนั้นอะ
ไม่ ผมจะกินน้ำ
ไปกินยาม เออจับคู่ปาร์ตี้นะจับปาร์ตี้กันไว้นะ
คงไม่สับสนแล้ววันเนี้ย
มันจะได้ไม่เข้าไปทีเดียวสี่ห้าตัว
คงไม่สับสนแล้ววันเนี้ย
พี่ปาร์ตี้กับบูมแล้วกัน
ไปละ
ปาร์ตี้กันไว้นะเป็นคู่นะ ตีไหนเข้าตีไหนออกบอกด้วย
ผมไม่ทำอะไรผมยืนเฉยๆไม่
คืออะไร
เพราะ
ได้เหรอ
ที่นอนโตแล้วมันฟาดหางโดนกันเองมันจะ stun ปุ๊บโดนศัตรูจู่โจมได้ง่าย
เอาให้โตก่อนไหม
ผมยืนดู ผมยืนดูเฉยๆไม่ได้
<laughs> เอาให้ตัวให้ได้ก่อนเลย เฮ้ยขึ้นไวอยู่ 9%แล้วเนี่ยแป๊บเดียว
ไปเรือเด็ก
บูมพี่ไปหาที่กระโดดแป๊บนึงนะเลือดไม่รี
<laughs> เลือดไม่รี
ไม่ เพราะว่า มันรีอยู่แต่มันรีช้าแป๊บเดียว พี่น้ำมันอ่อนแอจริง
ไม่เป็นแบบบูมพี่เป็นแบบบูมไง
ๆมันนี่แต่ผมทำให้มันมีวิธี
กระโดดแล้ว
เนี่ย
แก้พี่
หายไว
โดนพี่โดนไอ้เข้กัดอย่างเงี้ยทุกทีเลยนะโดนไอ้เข้กัดบ่อยๆอ่ะ
ลองให้เด็กตบไหมพี่ลองให้เด็กตบ เผื่อหาย
ก็พี่เล่นเข้าไปหัวไปจะไปกัดมันนะมันก็อัลติเนตกัดที่พี่ก็บอกอยู่ว่าอัลติเนตจระเข้มันกัดแรง
แต่บูมตบดิบูมตบดิ เอาหางฟาดดิหาง
เจ้าหางหรืออัลติเนตหรือเอายังไง
หางฟาดเลยพี่
เอาหางฟาดพี่ดิ
ถ้าอัลติเนตมันเลือดออก
เอามีเตะ
พี่ไปโดนอะไรกินมาพี่ไปโดนอะไรแทะมา
เออ โอ
อ่อนแอไง้พี่คนอ่อนแอก็อย่างนี้แหละเป็นพัน
เอามาซ้ำอีก
อ้าวไม่โดน
ถ้าถูกไอ้เข้กัดอย่างนี้ทุกทีเลยพี่ทั้งคาโน่ทั้งอะไรถูกไอ้เข้กัดเป็น <laughs> หายโคตรช้า
อ่อนแออะคนอ่อนแอก็อย่างนี้ไงพี่
ฮะ เฮ้ย คนอ่อนแอเขารอดเหรอเกอร์ คนอ่อนแอเขาจะตายไม่ใช่เหรอ
ไม่ ผมแข็งแกร่งพี่แต่ผมโดนทรยศเฉยๆ
เฮ้ย เฮ้ยแต่เมื่อคืนตายอ่ะเกอร์ตาย
ก็ผมตายแบบมีศักดิ์ศรีพี่
<laughs> ตายแบบมีศักดิ์ศรี
ผมตายแบบภูมิใจภูมิใจที่ผมได้สู้เคียงบ่าเคียงไหล แต่ผมไม่ได้โดนจระเข้ฆ่าตาย
โดนอะไร
โดนพวกกันเองพี่ ที่ไว้ใจมันจิ้มเอา
ขนาดตายยังอาภัพอะคิดดูดิ
เสียงสวรรค์มา
โอ้ หลาย
แบบนี้ฉันหนีดี
แล้ว
คนอพยพ
กว่า ฉัน
หลายตัวด้วย
อพยพอพยพ
ไม่อยู่
ไปหาที่กินน้ำไปหาอาหาร
แล้วหิวน้ำด้วยนะตอนเนี้ย
ไปไปไป
ไปกินอีกบ่อหนึ่งพี่
บ่อไหน
นู่นบ่ออีกบ่อหนึ่งอะ
ตามมาตามมา
ตรงที่มีน้ำตกที่มีแท่งหินกลางน้ำอะพี่
เดี๋ยวดูหลังให้ นำไปเลย
โอ้
<laughs> ทำอะไรได้
พี่เป็นไม้จิ้มฟันกันมันเคี้ยวเล่นนะพี่
ถ้าตัวสองตัวตัวสองตัวสู้มันได้อยู่หรอถ้าสามไม่ไหวหรอก
ไม่ไปไกล ไม่ไหวพี่ไม่ไหวไม่ไหวสองตัวก็ไม่ไหวพี่แล้วพี่สภาพนี้พี่จะสู้ไหวอะ
เฮ้ยอย่าดูถูกกันนะ
ดูถูกอยู่ดีพี่
หิวน้ำ
เฮ้ยหา
ฝุดๆเลยเฮ้ยอาหาร เฮ้ยกินหญ้าทำไมเนี่ย ไอ้ หมดแน่นอนเนี่ย
ไปยา
หมดไวแน่นอน
ไปยาสูบไปยาสูบ
งับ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 
กินได้เยอะจังวะ
ได้
เฮ้ยจะอ้วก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 ไปโอ้เกือบ
กินได้เยอะอะ ผมใบยาสูบ
สงสัยเรากินไม่เปลืองแต่ว่าสเตโกกินได้แป๊บเดียว
เนอะ
มันคือใบยาสูบพี่
ไปกันเลย ผมควรจะตามใครเนี่ย
ตามพี่มา
แล้วไอ้บึงนั้นมันอยู่ตรงไหนมาเนี่ยซ้ายมือ
ตามใครกันเนี่ย
ไป ตรงไป พยายามวิ่งในพุ่มไม้นะเด็ก
ข้างหน้านี่มันที่โล่งเลย
แล้วมันลบหญ้าเหรอพี่
ๆข้างในมันอันตราย
ข้าง
แล้วถ้า
เจอที่
หน้านี่มัน
วิ่งในพุ่มไม้แล้วมันลบหญ้าเหรอพี่
โล่งเหรอ
โล่งมากพี่พี่จะวิ่งไปจากไหน
ต้องรีบวิ่ง วิ่งไปตามต้นไม้แอบเหมือนนินจา วิ่งไปสลับพุ่มไป
เอาเดินเล่น
พอเราพุ่มไม้มองซ้ายมองขวาวิ่งไป
ไม่มองแล้วจังหวะเนี้ย
ดูมิสเตอร์แบงค์อะ
พี่จะเป็นโคลนเหรอพี่ออส
ใจเย็นจริงๆอะ ใช่
พี่จะเป็นโคลนเหรอ
ใช่
แบบนำฝูงไปหากินน้ำ แล้วไม่เจอน้ำ
ใครเป็นอาราดา
ใครอะใครดี
มีใครเป็นอาราดาไหมก็อย่าตอบนะว่าผมเองไม่ใช่ละ
ต้องเอาคนที่คู่ควร
อาราดา ใช่
ผมเองพี่
ต้องเป็นคน
เรา
ผมเองผมเอง
ดีอะ
โอ้ย
ต้องเป็นคนดีอะ
ผมคนดีพี่ผมคนดีพี่ผมถูกผมเป็นผู้ถูกเลือกพี่ ผมจะสู้กับคาโน่ที่อยู่ในนั้นนะพี่จะขู่มัน
<laughs> แล้วมีคาโน่เหมือนกันด้วยนะ
ขึ้นยังไงวะเนี่ย
แต่ผิดที่เราไม่ใช่อีกัวโนดอน
แค่ตัวเล็กขึ้นไม่ได้
หิวน้ำมากเลยอะตอนนี้
วิ่งมาเร็วๆถึงแล้วจะถึงแล้วผ่านสันเขาข้างหน้านี้ไปนั่นแหละ
ผมทนได้อีก5 นาที
เอ้ยได้อยู่ เอ้ยไม่มีใครห่วงมิสเตอร์แบงค์เหรอ
เดี๋ยวประมาณ 5%
มิสเตอร์แบงค์
มิสเตอร์แบงค์ ไม่พี่ โคลนมันจะทิ้งผู้อ่อนแอพี่ ผู้อ่อนแอต้องตกเป็นเหยื่อ
พี่เป็นโคนบูเป็นเลย
<laughs> บลูตัน
ยูโน่
<laughs> บลูตัน
เออบูตัน เอ้ย เราเจออีกฝูงหนึ่งข้างหน้า
ไป ไปกันเถอะโคลน
เฮ้ยเตโก เตโกบนเขา
เฮ้ยสเตโกเราไปผูกมิตรได้ไหม
เอ้ยไม่มีเตรียมตัวเลยว่ะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอดมก่อนนะมันกลิ่นเรามันฟุ้งไหมเนี่ย
ตรงนี้จะเหลืออะไรอะ
จะเหลือ
ไปกินน้ำเร็ว
เฮ้ยไม่ฟุ้งไม่ฟุ้ง
เด็กๆวิ่ง
เราไม่ฟุ้งอ่ะ แสดงว่าตัวเด็กมันอาจจะยังไม่ปล่อยกลิ่นเต่าไงโตมามันถึงจะปล่อย
มิสเตอร์แบงค์โอ้โหไม่มีใครห่วงมิสเตอร์แบงค์เลย
ผู้อ่อนแอ
ใครร้องอย่าร้อง
เรียบร้อย
โคลน
ฮัลโหลเพื่อนอย่าร้อง
ร้องจะดังเลย
I need water I need water
อ่าเราเต็มทีมแล้ว สวัสดี แล้วก็ลาก่อน น้ำ
พี่กินก่อนเลย
เมื่อวานพี่ออนเมื่อจะบ่นว่าแหลกอยู่เลยพี่ตรงบอร์ดอนุบาลอะ
น้ำ เรา เราต้องขุด
อึ๊บ
เราต้องขุดน้ำขุดน้ำแล้วตีนเหยียบมันในหนัง
โอ้ย
แล้วก็สูด
นี่ไงเมย์ก็จะเอาตัวพี่เป็นกำบังเป็นโล่
ได้
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยมันร้องใครร้องมิสเตอร์แบง
มันมี
มันร้องอ่ะ
มันร้องหาพวกมันอยู่ฝั่งตรงข้ามพี่
ผมว่า
ข้างหน้าเราอะ
ผมว่าเรา ผมว่าเราอาจจะถึงคราวซวยแน่ๆเลยเนี่ยสักหน่อยเนี่ยเหมือนเราแบบ อยู่เยอะเกินแล้วมันร้องอ่ะ
เราต้องไปจากที่นี่
ใช่
แบงค์
เราจะทิ้งผู้อ่อนแอโคลน <laughs>
<laughs>
ไม่อาดาผมบอกว่าไม่
อ่ะโคลน โคลนทาโคลน
คนเท่าเทียมกัน
หายแล้วคาโน่ร้อง <laughs> ใกล้ใกล้ด้วย
มิสเตอร์แบงค์นี่เหม่ออะไรเนี่ยเฮ้ยผมเห็นอะไรนั่งอยู่อ๋อไม่ใช่ แบงค์
ฉากจบฉากใกล้จบต้องนะ
นะรีบ ฮะ รีบแล้ว
อ่า
รีบอยู่รีบอยู่
โอ้ย
รีบอยู่
ดมกลิ่น
โคนจะหมดตัวแล้วเนี่ย
อุ้ยเสียงคาโน่อะ
มันจะถึงแล้วอ่ะ
ผมว่าเราต้องหาที่อื่นน่ะไม่งั้นฝูงเราต้อง
ไป ไป
ตีกันใหม่อะ
ตามตามมา
ต้องอ้อมมาเด็
หวังว่าโคลนจะไม่พาไปตายเหมือนในหนัง
แน่นอนพี่ว่าตายแน่นอน
หนังอะไรอ่ะ
แบงค์ไม่กินน้ำก่อนเหรอ
ไดโนเสาร์ไงไดโนเสาร์ไง
ไม่เคยดูได้
ดิสนีย์ไง
ไม่เคยดูได้ไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่เคยดูได้ไงเนี่ย
หนังเก่าเก่าโอ้ยแสดงว่าเมย์ยังเด็กยังเด็กอยู่ไม่เคยดูดูไม่ทัน
แต่ว่าไอ้เนี่ยไอ้แต่ว่า ไอ้ตัวคนตอนใกล้จบมันตายเลยพี่เออคนนั้นตายพวกเรารอดพี่
เออ ก็ต้องคอยดู
<laughs>
เอ้ยพี่บูมพี่ต้องเสียสละแล้วนะพี่
ไม่
เสียสละสู้กับคาโน่แล้วพี่
เสียสละอะไรเนี่ยพี่ยังไม่โตเลยให้พี่โตก่อน พี่เสียสละมาเยอะแล้ว
พี่ต้องขาเป๋ข้างนึง พี่ต้องขาเป๋ข้างนึงแล้วนะก่อนพี่ตายอะ
อ๋อขอนั่งแป๊บเหนื่อย
ที่ต้องสู้แบบว่าจนตัวตายอยู่ตัวพี่อะ
<laughs>
นี่คาโดท่อ
ค่าหนูท่อ
เหมือนในการ์ตูนเลย
เราพุทท่อ
เอ๊ะแล้วใครเป็นไอเด็กสองตัวนั้นน่ะที่งอแงอ่ะ
<laughs> นี่ไงไทเกอร์ไงกับแบงค์ไง
ไม่ผมอาราดาพี่ผมคืออาราดา ตอนนี้ผม
เด็กสองตัวที่งอแง
ตอนนี้ผมกำลังอยู่ในช่วงลิงกำลังเลี้ยงดูผมในลิงกำลัง เลี้ยงดูผมอยู่
เอ๊ะเอ๊ะนางเอกชื่ออะไรนะ
อะไรวะจำไม่ได้อะ
นางเอกนางเอกชื่ออะไรนะเฮ้ย นางเอกเรามีอยู่นะ
สมโพธ
เออผมติดอะ
<laughs>
เดี๋ยวนะพี่ชื่ออะไรนะเอาใหม่ดิ
สมโพธ
โคตรเอ๋เลยจริง
ผมว่าเราน่าจะรอดแล้วนะเราเหมือนสวนทางกับมัน
อาหารน่าอยู่ข้างหน้านะลงเนินนี้ไปเจออาหาร มีต้องเอาคืนเว้ยเคกับคาโน่วันนี้ต้องได้เจอแน่นอน
เคเลยพี่
จะเอาคืน
มันกัดเราทีเดียวไม่ครึ่งหนึ่งเลยอะ
ฮะ
ไม่เว้ย
ไม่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 
หรือว่าเรารอตบมันยังไง
อย่า ไม่พยายามอย่าให้มันกัดหัว ให้มันกัดหางหมดเลยพี่
เอาให้มันกัดหางไปเลย
บัวอันเพื่อน
ก็ให้มันตบตบไปเลย
เพื่อนผู้วาม
แล้วก็ฟาดหัวมันไป
วัน ใช่ใช่พี่เราเดินเราแค่กดฟาดแล้วก็เดินขึ้นมาพี่มันจะเดินตามตูดออกมา
อ๋อมันเป็น
ถ้า ถ้ามัน ถ้ามันไม่เดินเราก็ตบฟรีเลยพี่
อย่างนั้นสินะ
มันโอ้โหวันนี้พวกผมเครียดมันหลังลายหมดทุกตัวพี่
ทำไมแบงค์ช้าตลอดเลยอ่ะ
ถ้ามันรู้สึกมันเสียงมันใกล้เรื่อยใกล้เรื่อยเนี่ย
เราต้องทิ้งผู้อ่อนแอ ทิ้งไป
อาหารอยู่ไหน
ไป
เนี่ยข้างหน้าก็มีเสียงนะคนละตัวกันใช่ไหมครับ
เออ เสียงมันใกล้มากอะ
น่าจะไหวนะเมย์กับพี่ออสสองคน ลุมเลย ถีบหน้ามัน
สู้ๆ
เอ้ยโอ้ยตอนนี้สวยว่ะ
เดี๋ยวไปให้กำลังใจ เฮ้ยเนี่ยถึงตรงนี้แล้ว
สำรวจสำรวจ
บ้าน
แล้วเราก็เดินตรงมาอีกประมาณ
เอา
เข้า
มุดได้
1-2 กิโล
ไม่ได้
มุดได้ มันเป็นโกดัง อะไรสักอย่าง
ไอ้มาคุก ปิดประตูไว้เนี่ย
เหมือนสถานีอะไรสักอย่าง
อ๋อ
บอกเลยออกไม่ได้อ่ะ
ถ้าคาโนมาก็อย่างนี้แหละพวกเราอะเข้าไปอย่างเงี้ย
ไงแล้วก็เอาหางออกมา
เอาหางโผล่ไว้
มามาเด้มาเด้ อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้
นี่อย่างนี้ก็ได้
เม ลองกัดสันหลังเกินหน่อยดิ
อย่า อะไรเนี่ยพี่อคติอะไรกับผมเนี่ย นี่ไงว่า
โอ้ย
โอ้โหโดนกัด
เออเออเออพี่เอ้ยผมควบคุมมาไม่ได้พี่
เอา กัดแล้วเหวอเลยเหรอ
ข้างหน้านี้น่าจะมีอาหารบ้างเนี่ย
อืม
ลงไปข้างล่างอีกนิดนึง
จะแคมป์ไหมแคมป์ก่อนไหม
นั่งสักพักหนึ่งก่อนไหมอ่ะ
ยังไงก็ได้ตอนนี้อาหารก็เยอะอยู่
อืม
ไม่ค่อยหิวไว
อืม
จะไปกินน้ำไหม
เดี๋ยวดูพี่ อยู่กันครบหรือเปล่าแล้วแหละ
เหรอ
อะไรนะ
ฮัลโหลครับ
ผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่
อยู่กำลังอ่านนี่
เออ
ทีนโตทีนโตอยู่ใกล้จังวะ
จะกินน้ำเลยเหรอไปถ้างั้น
ยูท่ายูท่าอยู่ตรงน้ำป่ะ
จะเอายังไงจะไปกินเลยเหรอ
อืมเดี๋ยวพี่ไปดูลาดราวอ่ะ
มันถูกอยู่นะ1,700นะพี่
โอเคงั้นผมไปดูราดหน้า
อะ
มันถูกว่า1,700แต่สีชมพูอะ
แบบว่าไม่มีใครสนใจเรา
มันถูกอะ
ถูกดิ
ใช่ป่ะก็พูดว่าอะไร
ใช่
พี่หิวเหรอพี่บูม
นะเออ
มันถูกเว้ย
พี่หิวเหรอ
บุ๊บไม่มีใครสนใจจริงวะ
ใช่
พี่หิวเหรอพี่
จงพู
ปล่อยทิ้งไปเล่นไม่ได้ก็ปล่อยทิ้งไป
อะไรวะ
ไม่ปัญหาคือพี่หิวพี่จะไปดูราดหน้า
พูดอะไร
ไปไป
อะไรพี่
เออ
ก็พี่ออสไปดูลาดลาวไงพี่ไปดูลาดหน้า
ดีจริงพี่
อ่ะเดี๋ยวผมไปลาดยางแล้วกันถ้างั้น
พาม
ไปกินยากันแล้วกันนะ
อุ้ย
ไทเกอร์ไปอะไรไทเกอร์
จะไปกินราดหน้า
กินยาพี่ ผมไปกินยาเองแล้ว
<laughs> เฮ้ยเราพุ่งไปหาเสียงยูท่าเลยนะตรงเนี้ยทางเนี้ย
เดี๋ยวดูตัวก่อนนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเย็นเดี๋ยวพี่ไปดูก่อน ไอ้ตัวเล็กต้องเดินไปดูดีกว่าให้ตัวเล็กเดินไปดู
โอ้โหพี่
อ้าว
โอ้โห
ทำไม ทำไมพี่พูดแม่แมวอย่างเงี้ยพี่ พูดเหมือนศพแล้วผมไปตายอย่างเงี้ย
เอาพี่ตัวพี่เดินดัง
เหมือนอันนั้น
โอ้
แฝด
เลยอ่ะ
ลูกแฝดสี่
ตัวที่ชื่ออะไรนะพี่ออสที่หัวหน้าฝูงอ่ะ
โคลนโคลน
โคนโคน
ไอโคนโคน
พี่ทำตัวเหมือนโคลน เลยนะวันเนี้ย
<laughs>
แบบ roleplay
แต่ว่ากูตัวใหญ่อ่ะสั่งให้กูไปต้องไป เป็นจ่าฝูงไม่ฉันไม่ทำตามนายที่นายสั่ง ฉันคืออาราดา
ที่จะเดินช้าทำไมเนี่ย
ฉันคือพระ ฉันคือพระเอกของเรื่องพี่
เดินช้ามันจะทำให้เดินเบาลง
ดิฉันคือสมโพธ
รู้กี่ฐานะก่อนพี่
จำชื่อมันไม่ได้วะนางเอก
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เลิกเลิกชื่อสมโพธิได้ไหมขอร้องละ
<laughs>
<laughs>
ตรงนี้ตรงข้างหน้าพี่เป็นน้ำตื้นสามแยกพี่อุ้ยเหี้ยอะไรวะ
แอดมิน
อะไรเนี่ย
โก
If you
ไม่โก
ติดหรือว่าไม่โตให้ ไป DM เขาที่ Discord
อ้าว
เฮ้ยเราไปแกล้งเนี่ย
มันทับโกได้ด้วยเหรอ เราลองทับโกดูไหม
ไม่หมายถึง เหมือนแบบไม่โตอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อถ้าบัก
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ถ้าบักไม่โตก็ ให้
ตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้คือทางที่ไปอ่านะพี่เนี่ยซ้ายมือก็สามแยกน้ำตื้นพี่ พี่กินตรงนี้เลย
เอาตรงนี้เลย
อ่ะ
ไม่รู้อะ
มันต้องเลือกใครสักคนแหละ
ไม่รู้อะผมขอกินตรงเนี้ย ผมกินไม่ได้ผมติดใครวะ โอ้
นู่นไปกินริมนู่นไทเกอร์
ผมอยู่ตรงนี้ใช่เลย แม่มาอยู่ข้างๆผมพี่อยู่ข้างผมเลยพี่มากินตรงข้างผมเลยพี่ไปไหน
มิสเตอร์แบงค์
ไปทุกคนไปจากที่นี่
พี่ไปไหนอะข้างหน้าทางตันนะพี่
ทางขวา ขึ้นมาเลย
ไปขึ้นขอนไม้ป่ะ
แล้วผู้นำเราวิ่งไม่รอเราเลยอะพี่ดูดิ
ก็ผู้นำ
ก็อย่างเงี้ย ตัวพี่ ไม่ห่วงลูกครู
เจ้า ไอพี่บอกเป็นโคนพี่ก็เป็นโคนอย่างเต็มตัว <laughs> วันนี้เทสกับตัวไว้ให้หมดเลย
โอ้
ทุกวันพี่จะไม่ทนต่อเห็น คนในทีมเราถูกฆ่าพี่ไม่ยอมไม่ได้แต่วันนี้พี่ขอยอม <laughs>
เออ พวกเราทรยศไหม
สวมบทบาท
พี่บู ถ้าเดินตรงไปอีกเรื่อยๆอะไปเจอถนนที่พี่เมย์หลงแน่ผมบอกแค่นี้ ผมบอกแค่นี้
เฮ้ยเราไปหลบริมทะเลก็ได้นะ
ไป
ไกลไหมอ่ะ
ไม่ไกลเดินไปขวานี่ก็ถึงแล้ว
เออ
ใช่ใช่ริมทะเลก็มีหญ้ามีอะไรกิน มีผัก
เออมีอยู่มีอยู่ ไปไปไป
แล้วตอนเช้ามันสวยด้วย
ปีนขึ้นไปกินพี่
พี่จะถ่ายรูป
ไม่ <laughs> ก็มีบ้าง
นะ
<laughs> ตัวอะไรมา
มีตัวมามีตัวมา
ฮะ
หึ
ไอ้
ตัวอะไร
ตัวอะไร
ที่เดินมา
ตัวอะไร
ตัวอะไรอะ
ไหน
สเตโก
เทียนตัว
ยังไง
เทียนตัว
ไอ้สองตัวนั้น
ตัวไหนอ่ะ
ไอ้ขี้เดินมา
เทียนโตกับสเตโกอะพี่
สองตัวนั้นเมื่อกี้ที่เราเจอ
ตัวอะไรมา
เออมันล้อมาตลอดทางเลยวะ
สเตโกกับเทียนโตพี่
ไม่เราต้องย้ายที่ว่ะ
ไอตัวเดิมแน่ๆ
อ่า
เราไม่คงไม่ต้องกลัวมันหรอกมันน่าจะใจดี
ไม่มันจะเรียกศัตรูมาหาเรา
มันน่าจะวิ่งมาตบไทเกอร์อะ
แล้วตบผมนี่แก้แค้นให้ผมด้วยนะ
ไม่ไว้ใจมันอะ
ไปดีกว่า
ไปจากที่นี่
เดี๋ยวผมกินอาหารแป๊บ
เขาอยากอยู่ด้วยอะพี่ เนี่ยเขาพยายามตี
ตีเต็มแล้ว
เต็ม
เอา
อ่ะได้อ่ะ
ได้เฉยอะ
ได้อะ
ได้เหรอ
มันอยู่ได้กี่
ก็ได้ใช่ไหม
<laughs> กี่ตัววะเนี่ย
เดี๋ยวนะ โอ้ไม่รู้อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดแล้วเนี่ย
แปดตัว คือยังไง
เจ็ดตัวตอนเนี้ย
เจ็ดตัว มันได้
ใช่เหรอ
ไทเกอร์นับไกลแปดตัวมาจากไหน
แปดเนี่ยเออมันได้แปดว่ะ
อ๋อได้แปดตัวเต็มตี้เหรอ
ใช่พี่มันได้แปดตัวคือยังไง
มันไม่มีเขียนบอกนะ
ตอนไม่รู้อะ ไปไปกัน
ไป
ใครคุยภาษาคุยกับเขาด้วย
ยังไงก็ได้อะยังไงก็ได้
เรามีเจ็ดเจ็ดหรือแปดเจ็ด
อยู่เยอะก็ดี
เจ็ดตอนนี้มีเจ็ด
สามห้าหกเจ็ด
จะได้ช่วยๆกันแต่ ถ้าเกิดว่าเราสู้เขาอาจจะไม่ตามแผนเรา อาจจะมีมั่วกันบ้าง
ตามมาเลยบูตัน
เดี๋ยวก็โตแล้วเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ที่อ่อนแอที่มึงไป
เขาบอกว่าเขาฆ่าคาโนไปตั้งสี่ตัว
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
คุยด้วยไหน
เดี๋ยวคุณมาคุยโอ้อวดว่ะ
มาขิงเราด้วยว่ะ
ค่ะ ผมฆ่าไป10 กว่าตัวไม่เห็นบทเลย
สี่เหรอสี่ตัว
ตัวเดียวยังยากเลยแล้วเรา
อืม
ไปว่าไป
คาโน
เก็บสี่เลยเหรอ
คาโนจูวี่อ่ะ จูวี่ถาม
<laughs> ใช่ใช่
สร้าง
<laughs>
ใช่
สร้างความเชื่อมั่นให้กับฝูงอย่างเงี้ยเหรอแบบ เราพึ่งแกได้
คาโน่ไอ คาโน่เพิ่งเกิดพี่แปลว่าดักเกิดอะมันเกิดมาทุบเลยอะ
อ๋อ ผมว่าคาโน่เด็กว่ะ
เพิ่งเกิดแล้วก็เดินออกมาจากป่าแล้วทุบเลยอะเรียบร้อย
วับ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 
อะไรเนี่ยต้นไม้อะไรนักหนาเนี่ยทำไมมันมีสองแง่งวิ่งไปก็ติดแล้วก็ติดขอนไม้อีก
ใช่ มันมีคนตกลงไปตายพี่มีซากอยู่ข้างล่าง
เออ
ไทเกอร์ลอง
โอ้
เราจะลองไปกินน้ำด้านข้างใน จะขึ้นได้ไหม พี่จะให้ไทเกอร์เป็นหมาทดลอง ให้กับทีม
ใช่ดีพี่
หนูทดลองพี่
อ๋อเหรอมีแต่หนูใช่ไหม
ทำไมผมได้ ฆ่าตลอด
เฮ้ยน่าจะได้ เฮ้ยแต่มันจะขึ้นยังไงอะไทเกอร์ดูดิมันสูงนะ
ขึ้นได้พี่ขึ้นได้เชื่อผม
อ๋อโดดลงน้ำ
โอ้ ไม่เสี่ยงพี่เชื่อผมเดี๋ยวผมทำให้ดูพี่
เอ้ย อ่ะมันขึ้นยังไงเนี่ยตัวเล็กกว่าขึ้นไม่ได้
เอ้ยเราตัว
กินไงอ่ะ
เราแบบกินตัวมาแล้วนะ สีส้ม
เค
ผมจะกินพี่
เค เคข้างหลังเคตรงทะเล
ฮะเค เฮ้ยไหน
ฝั่งนู้นฝั่งที่เรามามันกำลังเดินขึ้นมา
ไหน ใหญ่ปะ
มันกำลังดูไม่เป็นอ่ะดูไม่ออก
มันไม่ต้องอ้อมอะถ้าอยู่ด้านหลัง
ใช่มันจะเดินขึ้นมา
อ๋อมันอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่าง
ลงไปตบมัน
ใช่มันอยู่ข้างล่างอยู่ตรงทะเล
มันกินซากตัวอะไรไม่รู้อยู่อ่ะ ในตรงซากตีละอองอ่ะลงไปชะเง้งดูไหมพวกเราลงได้พี่
ไหนไม่เห็นมัน
ซาก
ผมอยากกินนะ
อ๋อด้านล่างนู่นเหรอ
ลงไปกิน
จึงเบย
ใช่ด้านล่างด้านล่างทะเลทะเล
โอ้ย
ผมอยากกินน้ำอยู่พี่อะไรของพี่เนี่ยเดี๋ยวตอนแรกพี่หนีแล้วพี่เดินมาทำไมเนี่ย
อ๋อนี่ไงเฮ้ย
อืม อืมอืมอืม
อุ้ยตัวโคตรใหญ่เลย
ไม่ใหญ่มากนะน่ อ้าว
ตีกันเองแล้ว
นักเลงจริงๆนักเลงจริงๆ
นี่
ไปเอาไหม
ไอเค
ใครเอาเอาได้นะน่ะ
เฮ้ยไปเอามันได้แล้วน่ะลงไปไหม
ยังไง
ว่ามันจะมาทางนี้อดีตเราจะไปไม่ได้นะ
มันจะผิดกฎไหมไม่มี
ต้องรีบออกก่อนไหม
ลงทางไหนอะ
กฎใช่ไหม
ลงฝั่งโน้นพี่
ไปทางไหนอะ
โน้นพี่นี่ฝั่งเนี้ย
เชื่อ ทางนี้ทางนี้ เฮ้ยทางนู้นทางนู้นลงได้เฮ้ยมันร้องว่ะ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้นลงพี่ตรงอาวุธเอาทางนี้มันสูงไป
ลงทางไหน
เฮ้ย โอ๊ยติดใครวะ
บอกสิว่าติดผมอีกอะบอกดิบอกสิจระเข้อยู่เติมน้ำอะ
ระวังลื่นนะ
อืม
ว่ามันเดินขึ้นมาแล้วเหรอ
มันเดินขึ้นไม่ได้ไอ้เคเดินขึ้นไม่ได้ต้องอ้อมไกลแล้วน้ำมันจะหมดมันก็จะตาย
มันต้องอ้อมไกลอยู่ไกลมาก อุ้ยตรงนี้ลื่นน่าจะเจ็บมั้ยเนี่ย
นี่ไงพี่ ตรงผมลงเป็นหนูทดลองให้
เมย์ที่ได้ปะ
หมา
ลงมาเซ่
โอเค
ลงได้ไหมไทเกอร์เจ็บไหม
ลงไปพี่ได้ไม่เจ็บไม่เจ็บลงตามรอยเท้าผมมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
โอเคโอเค
แต่มันขึ้นมาอีกฟากหนึ่งแล้วนะ
ค่อยๆไม่รู้ซากอะไรอ่ะ
มันเดินเข้าป่าไปแล้วอะ
มันขึ้นไม่ได้ มันเดินขึ้นไม่ได้
มัน
ไปเลย
อยู่มันอยู่ข้างล่างพี่มันอยู่ข้างล่างมันรอ
ไหนอ่ะ
มันอยู่ตรงใต้ก้อนหินพี่ใต้ก้อนหิน
ก็นี่ไหนวะ
หินซ้ายมือพี่ ในป่า
อ๋อ
แบงค์ตรงนี้ลงได้เหรอ
ลงได้ครับไม่เจ็บไม่เจ็บ
ได้
ผมอยากดูว่าตัวอะไรเนี่ย
ไหลลงดี
เฮ้ยแต่ตัวใหญ่เราไม่ลงมา
ตัวอะไรตาย ตัวอะไรอ่ะ
ๆไหล
เมย์ติดตูด
อ๋อ
พี่
คนนี้อยู่อะเมย์กลัวล่วง
ตัวอะไรอ๋ออยู่ท่าตายก็ว่าอยู่ซากอะไร ไปหาพี่ยอดไปหาพี่บุ๊คดีกว่า
<laughs> ชี้เป้าที่ไทเกอร์
อยู่ข้างหน้าเนี่ยอยู่ข้างล่างเลยใต้หินเนี่ย ก็ดูดิอยู่บนหัวในป่าเนี่ยข้างล่างเนี่ย
ทำไมเราไม่
ใต้ตีนพี่เลยพี่อยู่พี่ยอด
ไหน
มันเดินไปแล้วมันเดินไป
เฮ้ย มันพยายามจะขึ้นมาพี่แต่มันขึ้นมาไม่ได้
มันเดินไปแล้ว
แล้วออกไปนู่นแล้วโอ้นู่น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 มาดิมาดิพี่ยอด
เดินไปไหนอะ
พี่มาสิมันตายฟรีนะพี่มันลงน้ำไม่ได้
นู่นเลย
เนี่ยเนี่ยมันเดินอยู่นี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 ่
อ๋อทางเห็นทางแล้ว
นี่นี่นี่นะผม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 โอ้ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กมาฟาดไปดิมาฟาดไปมาเคี่ยนมันพี่มาเคี่ยนมันนี่หน้าผมเลย
ไหนไหนไหน มองไม่เห็นนะ
หน้าผมเลยพี่ตัวเล็กตัวเล็กไม่ใหญ่เท่าไหร่
โอ้ยแหลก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 
เคี่ยนมันเลยเคี่ยนมันเลย เคี่ยนมันเลยพี่เคี่ยนมันเลยตัวเล็กตัวเล็ก เคี่ยนมัน
อืม อืม
<laughs> มันไม่ทำอะไรวะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือน
มันนิ่งมันมอบอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนพี่หยุดก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม
หยุดก่อนหยุดก่อนพี่
เอาตาย
เขาตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ตายไม่ตาย ปล่อยปล่อยพี่ปล่อย
อะไร
กระพริบตา
ปล่อยปล่อยปล่อย
คือมันยอมวะ
อยู่กระพริบตาอยู่
มันยอมอ่ะ
ปล่อยดีกว่าพี่ปล่อยปล่อย
มันยอมอ่ะปล่อยไปกันแล้วกันมันไม่ทำอะไรเราอ่ะ
มัน ปล่อยปล่อยปล่อยเราปล่อยดีกว่า
เออปล่อยไปเถอะ
พี่เตะมันเกือบตายพี่
เมย์ก็โดนวิออเตะ
เตะไอทีเลยก็ร้องอู้เลย
<laughs> มัน bleeding ด้วยนะ
ดีดิพี่ทุกเตะอะ
เออ
บอกเลยว่าผิดมหันต์นะเนี่ยพี่วัดไอความคิดที่พี่บอกว่าจะเอาจระเข้มาลงทำทะเลพี่
พี่ลงมาแล้ว
<laughs> มันก็อยู่อย่างนี้แหละพี่
พี่รอดไงพี่รอดไง
มันก็ได้อยู่อย่างนี้แหละพี่ ทำอะไรก็ไม่ได้น้ำก็กินไม่ได้ ทั้งที่น้ำมันไหลออกมาจากข้างบนนะ
หึ
น้ำกินก็ไหลมาจากข้างบนนะแต่กินไม่ได้อะงงไหม เฮ้ยมีสเต็กเอ้ยโอ้โหซากมาเลยพี่
เอ้ยมีอะไรวิ่งมามีคาโน่วิ่งมามันเบรกอะ <laughs> มันเห็นว่าเราเยอะมันเบรกเลยอะ
มาดิ
พี่เมย์ลองมันข้ามนะพี่มันอยู่ตรงมัน
เราไปใกล้ขึ้น
มันจะ
เม
น้ำ
พุ่งงั้นน่ะ
ดิเมดิ
อยู่ตรงมันน้ำนะพี่
อะไรเมที่ตบมันตบมัน เออเดินหนีเดินหนีเดินหนีเออเดินเดินทีนึง
เอ้ยเออเออ
เครียดมันพี่
ตบดิลุมตบลุมตบลุมตบ
เกียนมันเกียนมัน
ตายแล้วเลย
เอ๊ะ <laughs> เออ
ลุมตบลุมตบลุมตบ
ใครล้มอ่ะ
ลุมตบใครตายวะน่ะ
เรา
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่
โอ้ย
ไม่